สวัสดีครับ ผมใหญ่มรดกไทยนะครับ วันนี้ผมเอาเหรียญสมเด็จโตวัดระฆังเป็นพิมพ์ใหญ่ออกปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นเนื้อทองคำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เหรียญที่ผมนำมารีวิวนะครับ มูลค่าตลาดราคาหลักแสนถึงแสนต้นนะครับผม ราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับผม ราคาเนื้อต่างๆกับ ไลน์ แอดนะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับทางร้านนะครับก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่อง ถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ จุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผม
จุดสังเกตแรกนะครับ ผมจะดูนะครับบริเวณนะครับข้างตาท่านนะครับ มุมฝั่งขวามือเรานะ บริเวณตรงนี้นะครับผมจะมีเส้นริ้วๆนะครับ หลายๆเส้นนะครับ อยู่บริเวณตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับข้างตาท่านนะครับ ผมบริเวณฝั่งขวามือเรานะ บริเวณตรงเนี้ยนะครับ ผมเนี่ยจะมีเส้นริ้วๆนะครับลอยขึ้นมานะครับ บนพื้นนะครับ อยู่บริเวณตรงนี้นะเป็นเส้นริ้วๆนะครับ ลอยขึ้นมานะครับ อยู่บริเวณตรงนี้นะอ่าเป็นจุดแรกนะครับที่ผมดูนะ เดี๋ยวเราไปดูจุดที่สองกัน ผมจะดูนะครับบริเวณหูท่านนะครับ มุมฝั่งขวานะครับ ผมบริเวณตรงนี้นะครับ จะมีเส้นโค้งนะครับ เชื่อมติดกันระหว่างตรงนี้นะครับ ผมอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูบริเวณหูนะครับ มุมฝั่งขวานะครับ บริเวณตรงนี้นะครับเนี่ยจะมีเส้นริ้วๆนะครับ เชื่อมติดกับหูนะครับ บริเวณด้านบนนะครับ ผมเป็นเชื่อมนะครับ ด้านบนเนี่ยจะเป็นเส้นหนาๆนะครับ ผมบริเวณตรงนี้นะครับ เป็นจุดที่สองนะครับ เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณานะเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตที่สามกัน ผมจะดูนะครับตรงมุมล่างนะครับ บริเวณจีวรนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับสองเส้นเนี่ยปลายเนี่ยเขาจะแหลมคมเลยนะครับ ผมมุมด้านบนเนี่ยเขาจะแหลมคม มุมด้านล่างเนี่ยก็จะแหลมคมเช่นกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณจีวรนะครับ มุมล่างนะครับ ผมเนี่ยบริเวณปลายนะครับ ผมเนี่ยปลายเขาเนี่ยจะเป็นเส้นแหลมแหลมคมๆเลยนะครับ ผมบริเวณตรงเนี้ยเขาจะเป็นเส้นหนาๆนะครับ แต่ปลายเนี่ยเขาจะคมลักษณะแบบนี้เลยนะนี่ผมเอียงให้ดูนะครับปลายเนี่ยเขาจะแหลมลักษณะแบบนี้เลยนะอ่าเป็นจุดที่สามนะครับในการพิจารณา เดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดที่สี่กัน ผมจะดูนะครับบริเวณนะครับตาท่านนะครับ มุมฝั่งซ้ายนะครับ ผมบริเวณขอบตานะครับเขาจะเป็นเส้นลวดนะครับ นูนขึ้นมาคมๆนะครับ ผมอ่าเส้นลวดเนี่ยด้านบนเนี่ยก็จะคมๆเช่นกันนะ แต่บริเวณนะครับในตาเนี่ยเขาจะตื้นนะครับ ผมรุ่นนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับเส้นลวดตานะครับ ผมเนี่ยจะเป็นเส้นลวดคมๆลักษณะแบบนี้นะครับ ผมอ่าเส้นลวดนูนขึ้นมานะครับ บนพื้นเหรียญเลยนะอ่าด้านบนเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดคมๆลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ในบริเวณตาท่านนะครับ ผมเนี่ยเขาจะตื้นๆลักษณะแบบนี้นะครับ ผมเป็นจุดสังเกตนะครับ จุดที่สี่นะเดี๋ยวเราไปดูนะครับ จุดสังเกตที่ห้ากัน ผมจะดูนะครับมุมไหล่นะครับ ฝั่งขวามือเรานะครับ ผมจะมีขีดนะครับ ผมแล้วบริเวณด้านล่างเนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายๆร่องน้ำนะครับ ผมอ่าลักษณะเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู ลักษณะนะครับมุมฝั่งขวานะครับ ตรงบริเวณไหล่นะครับผมเนี่ยจะมีเส้นนะครับอ่าเส้นเชื่อมนะครับปกติกับขอบลวดลักษณะแบบนี้นะแล้วบริเวณมุมล่างเนี่ยนะครับผมอาจจะลักษณะเนี่ยจะเป็นพื้นลึกๆลงไปลักษณะแบบนี้นะครับอ่าบริเวณตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะอ่าเป็นจุดที่ห้านะครับผมในการพิจารณานะครับผมอ่าเส้นตรงนี้เขาจะเชื่อมติดกันระหว่างตรงนี้นะครับผมอ่าแล้วเราไปไล่นะครับบริเวณนะหูเจาะกันบริเวณหูเจาะนะครับด้านหน้านะครับก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับผมอ่าจดจำให้แม่นนะครับลักษณะเนี่ยจะเป็นแบบนี้อ่ารูเจาะนะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับพื้นผิวเหรียญกัน บริเวณพื้นผิวเหรียญนะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับมุมด้านบนเนี่ยก็จะเป็นพื้นนะครับตึงๆลักษณะแบบนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับพื้นเนี่ยเขาจะตึงๆนะครับผิวเนี่ยเขาจะตึงนะครับผมแล้วก็จะมีเส้นกระจายเล็กน้อยนะครับขอบด้านนอกเนี่ยเขาจะหนานะครับแล้วก็ยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับผมอ่าพื้นเนี่ยเขาจะตึงลักษณะแบบนี้แต่ตัวองค์พระนะครับเขาจะเป็นลักษณะพื้นทรายนะครับผมอ่าลักษณะพื้นตัวองค์พระเนี่ยจะเป็นลักษณะพื้นทรายลักษณะแบบนี้ขอบด้านนอกนะครับผมถ้าเหรียญสวยๆนะครับบางทีเนี่ยก็จะมีรอยกลึงลักษณะแบบนี้นะครับอ่ารอยกลึงคมๆลักษณะแบบนี้นะอ่าอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมนะครับฝั่งขวานะครับผมมีแบบที่ผมบอกนะผมยินดีรับเช่านะครับผมอ่าลักษณะนะครับจดจำให้แม่นนะครับพื้นเนี่ยนะครับกับขอบลวดเนี่ยเขาจะขอบลวดเนี่ยเขาจะหนาลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมเลื่อนลงมานะครับบริเวณใบหน้าของท่านนะครับบริเวณใบหน้าของท่านนะครับก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะใบหน้าเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปไล่นะครับจุดสังเกตนะด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับที่ผมดูนะจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูอักขระตรงนี้นะครับผมปลายอักขระตรงนี้จะมีเส้นแตกนะครับคมๆเลยนะอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับอักขระตรงนี้นะครับผมบริเวณพื้นเหรียญตรงนี้นะครับจะมีเส้นแตกนะครับผมเนี่ยยื่นออกมานะครับคมๆนะครับยื่นออกมาตรงบริเวณอักขระนะครับผมอ่าเป็นเข็มขีดคมๆลักษณะแบบนี้นะจุดแรกนะอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดที่สองกันผมจะดูนะครับมุมฝั่งขวานะครับผมเนี่ยมุมนี้นะครับจะมีขีดนะครับยื่นออกมานะครับตรงวงเล็บนะครับผมจะมีขีดหนาๆยื่นออกมานะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับมุมฝั่งขวานะครับผมตรงบริเวณวงเล็บนะครับอ่าตรงนี้นะครับจะมีขีดนะครับยื่นออกมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับผมอ่าเป็นจุดที่สองนะครับตำหนิในแม่พิมพ์เบื้องต้นในการพิจารณานะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณนอนหนูนะครับกับตัวสระอูเนี่ยเขาจะเชื่อมติดกันระหว่างตรงนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนอนหนูนะครับกับตัวสระอุนะครับผมเนี่ยเขาจะเชื่อมติดกันนะครับมีรอยเชื่อมนะครับเล็กๆนะครับเป็นขีดเล็กๆเนี่ยเชื่อมติดกันอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมอ่าเป็นจุดที่สามนะครับในการพิจารณานะอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณนะครับคำว่าปีนะครับผมคำว่าปีเนี่ยสระอีนะครับเขาจะไม่มีขีดนะครับผมเขาจะเชื่อมติดกันกับปอปานะครับผมอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับสระอีนะครับบริเวณตรงนี้เขาจะไม่มีขีดนะครับขีดขึ้นไปนะครับผมเขาจะเชื่อมติดกันกับบริเวณปอปลาลักษณะแบบนี้นะครับผมอ่าเป็นจุดที่สี่นะครับอ่าลักษณะเนี่ยจะไม่มีขีดด้านบนนะครับผมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วปลายสระอีเนี่ยจะเหมือนจะมีขีดเล็กๆนะครับยื่นออกมาเล็กน้อยนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณสระอานะครับผมในบริเวณพื้นสระอาเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมอ่าเส้นแตกขวางเลยนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณสระอานะครับผมเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับยาวๆคมๆเลยนะครับติดกับจอจานนะครับแล้วก็ติดตัวหนังสือฝั่งซ้ายนะครับผมลักษณะเนี่ยจะต้องคมเห็นไหมครับในพื้นนะครับร่องตรงกลางเนี่ยนะครับผมจะต้องคมลักษณะแบบนี้นะแล้วตัวหนังสือเนี่ยเขาจะหนาๆนะครับผมแต่เส้นเนี่ยเขาจะคมลักษณะแบบนี้เลยนะอ่าเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณหูเจาะกันบริเวณหูเจาะนะครับลักษณะหูเจาะนะครับจดจำให้แม่นนะครับลักษณะเนี่ยหูเจาะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอ่าจะเรียบๆแบนๆนะครับผมจะไม่ค่อยมีรอยปิ้นลักษณะแบบนี้นะอ่าจดจำให้แม่นนะครับลักษณะรูเจาะด้านหลังนะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณพื้นผิวเหรียญกันบริเวณนะครับพื้นผิวเหรียญนะครับด้านหลังเนี่ยเขาพื้นเขานะครับก็จะตึงนะครับผมแล้วตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นตัวหนังสือหนาๆตื้นๆลักษณะแบบนี้นะครับอ่านี่ก็คือพื้นผิวเหรียญนะครับมุมด้านบนฝั่งซ้ายนะพื้นเนี่ยเขาก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วตัวหนังสือเนี่ยเขาก็จะหนานะครับขอบลวดด้านนอกเนี่ยก็จะหนาลักษณะแบบนี้นะอ่าตัวยันนะครับเขาจะตื้นๆนะครับผมอ่าแทบจะเนียนไปกับพื้นเหรียญเลยนะครับผมลักษณะเนี่ยจะเป็นแบบนี้อันนี้ก็คือมุมล่างนะครับฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมเลื่อนมานะครับพื้นนะครับมุมล่างฝั่งขวานะพื้นเนี่ยเขาจะตึงลักษณะแบบนี้นะครับตัวหนังสือเนี่ยเขาจะหนานะครับตื้นๆนะครับแทบจะเนียนไปกับพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับผมอ่ามีแบบนี้นะผมยินดีนะครับรับเช่านะครับถึงที่นะอ่าส่งรูปพระมานะครับจะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะครับผมผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับอันนี้ก็คือบริเวณนะครับมุมตรงกลางด้านบนนะครับพื้นผิวเหรียญนะอ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับบริเวณยันตรงกลางนะยันตรงกลางเนี่ยเขาก็จะตื้นนะครับลักษณะแบบนี้นะครับอ่าเขาจะตื้นนะครับลักษณะแบบนี้นะอ่าแล้วก็จะมีเส้นคมๆนะครับจุดสังเกตเบื้องต้นที่ผมบอกนะครับผมอ่ามีแบบนี้นะผมรับเช่านะครับผมหลักแสนนะครับแสนต้นนะครับผมลักษณะแบบนี้นะอ่าเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยผมเช่ามาประมาณแสนต้นนะครับแสนสองนะครับจดจำให้แม่นนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะด้านข้างกันบริเวณหูนะครับมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะครับก็จะเป็นข้างตัดนะครับแบบแต่งตะไบนะอ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนนะครับบริเวณนะมุมเฉียงด้านบนนะครับฝั่งซ้ายอ่าเดี๋ยวผมเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับอ่ามุมนะครับมุมเฉียงด้านบนเดี๋ยวผมเลื่อนมาบริเวณตรงกลางนะ ลักษณะตรงบริเวณตรงกลางนะครับก็จะเป็นข้างตัดแบบแต่งตะไบนะครับผม อ่าลักษณะนะครับจดจำให้แม่นนะครับ ลักษณะเนี่ยการตัดแบบแต่งตะไบก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ อันนี้ก็คือมุมนะครับ มุมเฉียงล่างนะครับอ่ามุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายนะอ่าเดี๋ยวผมเลื่อนมานะครับ บริเวณตรงตูดเหรียญนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ผมจดจำให้แม่นนะครับ ลักษณะเนี่ยจะเป็นข้างแบบแต่งตะไบเล็กน้อยนะครับ ผมอาจจะเห็นรอยตัดด้วยนะครับ มุมเฉียงล่างนะครับอ่าตรงตูดเหรียญนะครับ มุมฝั่งซ้ายเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับ บริเวณหูนะครับ มุมฝั่งขวา บริเวณหูนะครับ มุมฝั่งขวานะครับ ก็จะเป็นข้างตัดแบบแต่งตะไบแบบนี้นะอ่าเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับ มุมนะครับ มุมเฉียงด้านบนนะครับ ฝั่งขวาอ่าลักษณะนะครับ จดจำให้แม่นนะครับ ผมอ่าลักษณะเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดแบบนี้ มีแบบนี้นะครับ ผมก็ยินดีนะครับ ให้บริการรับเช่าพระถึงที่นะครับ ผมอ่าแล้วก็ส่งรูปพระมานะครับ จะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะครับ ผม อันนี้ก็คือมุมเฉียงล่างนะครับ มุมเฉียงล่างฝั่งขวาอ่าลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับอ่าบริเวณตรงตูดเหรียญนะครับ เลื่อนลงมาเนี่ยตรงตูดเหรียญลักษณะแบบนี้นะอ่ามุมมุมล่างนะครับ ฝั่งขวานะครับ ผมลักษณะแบบนี้นะอ่าตรงตูดเหรียญนะครับ ผมการรีวิวของผมนะครับ เป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อย กำลังใจของทุกท่านนะครับ จะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับ ตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับ ถ้ามีโอกาส ทางร้านก็ยินดีนะครับ ให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่อง ถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับ ส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่า ผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับ ถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเอง ถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ